ค่ะ
เลิศ
เอ้ยเดี๋ยว
สุดปัง
นะ
เอาค่ะไปเลยนะงั้นนะ
พร้อมยังอ่ะ
ได้ค่ะ
พร้อมไหมคะทุกคนทางภาพพร้อมไหมคะ
วันนี้มาเชียร์พรฟ้านะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณทุกคนเลย
สวยออร่า
พร้อมแล้วกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นกับเราเนอะ
แต่ว่าเอาเรื่องนี้ให้น้อง
ค่ะ
เรื่องนั้นนะรู้อยู่แล้วนะ
แต่ว่าขอ
เรื่องอ๋อโอเค เรื่องชีวิตเราเนาะ
เดี๋ยวพวกพี่ก็ถามเอง
เออเรื่องชีวิตเรา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พร้อมยังไปนะ
พร้อมค่ะ
ฟ้าจ๋าเข้ามารอบ30 คนแล้วรู้สึกไงบ้างลูก
ถ้าตัวพรฟ้าเองก็ดีใจค่ะ ที่อย่างน้อยคือเราได้ second chance ในการที่จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็อย่างที่พรฟ้าบอกว่ากำลังใจของทุกคนนะทำให้พรฟ้ามีอยู่ได้ทุกวันนี้ แล้วก็เป็น power ที่พรฟ้าใช้ในการ on stage ทุกครั้งเลยค่ะ
ตอนที่ตัดสินใจประกวดอะค่ะความคาดหวังเราแบบมันสูงมาตั้งแต่ตอนแรกเลยไหมคะด้วยความที่เราก็มีประสบการณ์มาเยอะแล้วอะไร
ปี ค่ะ จะบอกว่าปีนี้อาจจะพลิกล็อกนิดนึงพรฟ้าไม่คาดหวังเลย
อ่า
เพราะว่าในปี 2013 ปีที่พรฟ้าเกิดนะคะ ในบ้าน MUT พรฟ้าค่อนข้างคาดหวังว่าพรฟ้าจะเข้ารอบ แต่ว่าพรฟ้าไม่ได้เข้ารอบเลยค่ะ
เออ
พอไปประกวดเมืองนอก พรฟ้าก็คาดหวังอีกว่าตัวเองจะได้มงทำเพื่อประเทศในทั้งสองเวทีนะคะ แต่ครั้งนี้มาพรฟ้าไม่คาดหวังเลยค่ะทำอย่างเดียวคือทำเต็มที่ทำเพื่อทุกคน
เห็นก่อนหน้านี้เราก็แบบว่าตัดสินใจว่า จะมาหรือไม่มาอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจมาในครั้งนี้
คือจะบอกว่าเป็นโอกาสจริงๆ ต้องขอบคุณ TPN ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่นะที่ เขาให้โอกาสจริง ๆ กับเด็กคนหนึ่งที่ถ้าเอาจริง ๆ คือสังคมตราหน้าไปแล้วว่าเราผิด แต่ว่าเราเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อที่ต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แล้วพรฟ้าก็พิสูจน์ตัวเองมา 5 ปี แล้วก็ขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้พรฟ้ารู้สึกว่าการสู้ครั้งเนี้ย
ว่าเดี๋ยว
อ๋อได้ค่ะ การสู้ของพรฟ้าครั้งนี้ไม่สูญเปล่า ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคผ่านโควิดมาได้ เราผ่านมันมาแล้วนะคะ เราอยากให้พลังตรงนี้เป็นพลังในการก้าวหน้าต่อไป เราเลยกลับมาเวทีนี้อีกครั้งนี่คือการเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบพรฟ้าตัดสินใจ
ความรู้สึกแรกที่แบบรู้ว่าตัวเองเข้า30 คน
อ้าวอย่างนี้เลย <laughs> เฮ้ยอันนี้คือเลียวมากเลยนะ ปกติไม่เคยกินหน้าสื่อเลย
เออ
ค่ะ
กับเรื่องราว
ก็คือดีใจมากว่างั้นเถอะ
ค่ะ มันคุ้มจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า เอาจริงๆ คนคนหนึ่งที่จะกล้ามาเป็นบทเรียนให้คนอื่นได้อะจิตใจมันต้องเข้มแข็งแค่ไหน
อืม
แล้วก็พรฟ้าคิดว่ามันผ่านไปแล้วค่ะ แล้วพรฟ้าก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆ
อดีตเรามันมีผลกับ
คือว่า
กำลังใจหรือมีผลกับหัวจิตหัวใจเรายังไงบ้างมันมีความกังวลไหม
ที่จริงอะถ้ามองในมุมกลับ คนที่ผ่านปัญหามาได้ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของพรฟ้าที่จมปลักมา 5 ปีนะคะ จะบอกว่ามันเป็นกำลังใจที่ให้พรฟ้ายืนตรงนี้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ยืนด้วยขาสองข้างที่ปักลงดินแบบว่าสู้ไม่ถอย
คิดว่าเวทีนี้เป็นเครื่องการันตีว่าความบริสุทธิ์ของตัวเราไหมพรฟ้า
ส่วนหนึ่งก็ด้วยค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยคือพรฟ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ดีกว่าที่เราไม่กลับมาทำอะไรเลย
อ่า ตอนนั้นมัน ขอย้อนไปนิดหนึ่ง
เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองใช่ไหมคะที่เรา
ตอนนั้นมันตอน
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเรามี paper มาตลอดเรามีหลักฐานมาตลอดแต่เราไม่เคยออกมาพูดเพราะเรารู้ว่าตอนนั้นพี่ๆสื่อค่อนข้างสำคัญแล้วเราก็ให้เกียรติพี่ๆสื่อแต่ว่าสิ่งที่พรฟ้าทำก็คือแค่พิสูจน์ตัวเองค่ะ
อา อา
วันนี้เหมือนเราได้พูดแล้วเป็นไง
หลักฐานที่เรา
เหมือนยกภูเขาออกจากอกไหมตอนนี้
บ้างคะเหมือนได้แบบ
โอ๊ยจะบอกว่าเหมือนแบบเอาโลกที่เคยทับตัวเราออกไปเลยแล้วเราก็ก้าวสู่โลกใหม่ๆที่เราจะสร้างความเข้มแข็งให้กับคนอื่นด้วย
พรพัฒน์หลักฐานที่เราพูดถึงมันคืออะไรที่เราแบบ
เอามายืนยัน
กอดไว้
คือ
ความบริสุทธิ์ตัวเอง
ตลอด
ที่กอดไว้ตลอดคือเป็นหลักฐานเกี่ยวกับประวัติอาชญากรรมของตัวเองค่ะ
อืม
ใช่ซึ่งทุกคนอ่ะจะเห็นภาพข่าวว่าพรฟ้ามีการ ถือแสดงว่าเรามีคดียาเสพติดแต่ความจริงแล้วนั่นคือแค่กระบวนการทางกฎหมายกระบวนหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งหลังจากที่เราผ่านครบถ้วนมาแล้วอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ทำผิดนะแต่ว่ามันมีการรับความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวจากสังคมมันก็เลยเกิดการตราบาปแบบนั้นดังนั้นก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันถ้าคุณถูกนินทาคุณยังเจ็บเลยคุณถูกว่ากล่าวลับหลังคุณยังเจ็บเลยคุณก็ต้องก้าวผ่านคำเหล่านั้นให้ได้ค่ะพิสูจน์ตัวเองเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะเป็นวันของคุณ
อา อืม อือฮึ เหตุการณ์นี้มันให้บทเรียนเราบ้างอะไรเราบ้างพรฟ้า
ไม่ประมาทในชีวิตค่ะมีสติมากๆแล้วรวมไปถึงการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยากทำอะไรทำแต่อะไรที่สุ่มเสี่ยงกับชีวิตตัวเองก็ต้องระมัดระวังที่สุดค่ะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดบทเรียนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเหมือนพรฟ้าหรือเปล่าดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเอาพรฟ้าเป็นบทเรียนเหมือนกันว่าการคบเพื่อนผิด
อืม
การที่เข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่เข้าไปอยู่ในที่อโคจรคุณไปได้นะแต่คุณต้องระวังตัว
อะฮะ อะฮะ อืม
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต่อให้เราไม่มีสารเสพติดในร่างกายแต่เราเอาตัวเองไปอยู่ในปาร์ตี้ยา
อา
มันมีภาพติด
แบบนั้นนะคะ
ณจุดนั้น
มันก็กระทบกับภาพลักษณ์นางงามเหมือนกันนะคะพรฟ้า
ถามว่ากระทบไหมกระทบตรงที่เราเป็นวัยรุ่นแล้วเราไม่คาดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเพราะความไม่คาดคิดมันคือความประมาทค่ะดังนั้นคือพรฟ้าเรียนรู้ตรงนี้แล้วแล้วพรฟ้าก็เลือกที่จะมาเป็นตัวอย่างให้กับสังคมมันคือการเอาจิตใจของที่เข้มแข็งของพรฟ้าเอาจริงๆมันคือเอามาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเอามาตีแผ่ให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเฮ้ยชีวิตของเด็กคนนี้มันเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วถ้าทุกคนมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอะทำไมไม่ใช้ให้อย่างมีสติล่ะ
อืม อืม
วันนี้เข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนคะ
เข้มแข็งแค่ไหนคะพี่ๆ
ตอนนั้นมันย่ำแย่ขนาดไหนครับ
พรฟ้าเข้มแข็งมาทุกวันนี้ได้ ปาดน้ำตามาแบบ3 ปีเต็มในการที่เกือบเป็นโรคซึมเศร้า
อืมอะฮะ
เฉียด ประสบการณ์การฆ่าตัวตายดังนั้นคือวันนี้ไม่เศร้าอีกแล้วค่ะน้ำตาที่พรฟ้าเห็นในวันนี้น้ำตาที่เอ่อในวันนี้คือน้ำตาของนักสู้ที่มันผ่านปัญหามาแล้ว
พรฟ้าตอนนั้นแรงกดดันขนาดถึงทำให้เราคิดฆ่าตัวตายเลยเหรอ
โอ้ยคุณมี่เพราะว่ามันโดนแบบตราหน้าจากสื่อเยอะมากโดนเข้าใจผิดจากสังคมเยอะมากโดยที่เราแบบไม่มีโอกาสได้มาแก้ตัวเลยด้วยซ้ำดังนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยชีวิตเราเฟลอะเพราะเราตั้งความหวังไว้สูงแต่ว่าหลังจากที่ทำความเข้าใจกับตัวเอง
เออ
เรียนรู้กับความผิดพลาดยอมรับมันแก้ไขมันแล้ววันนี้พรฟ้าเลือกที่จะก้าวผ่านมันเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนค่ะ
กับคนที่เขายังติดภาพตรงนั้นอยู่เขายังไม่เข้าใจเรายังไม่ได้ให้โอกาสเราเราอยากจะพูดกับเขายังไงบ้างอะ
เออยังเข้าใจผิดอยู่ อะไร
ถ้าคุณทำผิดคุณก็อยากได้โอกาสพรฟ้าทำผิดพลาดในชีวิตพรฟ้าก็อยากได้โอกาสใจเขาใจเราค่ะ
หวังไหมคะการมาครั้งนี้
ถ้าพูดโอ้ยจะบอกว่าไม่หวังก็ไม่ได้แต่อย่างที่บอกว่าพรฟ้าคาดหวังไว้เลเวลนี้
อ่า
แต่จะทำให้เกินมากกว่าเลเวลที่พรฟ้าคาดหวังค่ะ
แต่แฟนๆนางงามคาดหวังว่าเราต้องมง
พรฟ้าว่าศักยภาพของพรฟ้ามันประจักษ์ทุกสายตานะคะแต่ว่าในกระบวนการของการประกวดมันก็ต้องมีอะไรหลายอย่างที่พิจารณาแต่อย่างที่สูงที่สุด เราก็จะทำให้เต็มที่ในแบบที่เราทำได้ค่ะ
โอเคขอบคุณ
โอเค
เอาขอบคุณแฟนนางงามหน่อยได้ไหมคะเพราะเขาเชียร์เราเยอะมาก
ค่ะ ขอบคุณแฟนนางงามหน่อยค่ะนิดนึง
จะบอกว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าพรฟ้ามายืนอยู่ตรงวันนี้ได้เพราะความรักจากพี่ๆจริงๆเพราะความรักจากแฟนนางงามจริงๆแล้วกำลังใจทุกกำลังใจพรฟ้ารับรู้พรฟ้าตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองพรฟ้ามีเวลาพรฟ้าเข้าไปใน inbox IG ขอบคุณแรงมหาศาลที่ส่งมาให้ถึงพรฟ้ามากๆแล้วพรฟ้าก็ ขอขอบคุณพี่ๆตรงนี้เลยนะคะว่าพรฟ้าจะทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่า